สายมูห้ามพลาด ร้านเปิดใหม่ใจกลางเมืองในห้าง Platinum Fashion Mall กับร้าน ห้า พรปรารถนา ศูนย์รวมวัตถุมงคลและเครื่องประดับเสริมดวง ใส่ได้ทุกวัย ปังได้ทุกคน วันนี้เราจะพาไปทัวร์ร้าน ห้า พรปรารถนากัน มาดูกันซิว่าจะมีอะไรให้เราได้มูกันบ้าง ตามไปดูกันเลย และในส่วนนี้นะครับจะเป็นบรรยากาศภายในร้าน พอเข้ามาในร้านแล้วก็จะรู้สึกเป็นสิริมงคล เพราะว่ามีองค์พระยาครุฑตั้งเด่นสง่าอยู่กลางร้าน เพื่อให้ลูกค้าได้กราบไหว้ขอพรกันนั่นเองครับ และในร้าน ห้า พรปรารถนาของเรา ก็ยังมีพระสมเด็จ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง ตะกรุดจากวัดชื่อดัง ลูกแก้วสารพัดนึก และกำไลหินมงคล ให้ได้เลือกมูกันอีกด้วย อีกทั้งเรายังให้คำแนะนำสีมงคล เพื่อให้ถูกโฉลกกับแต่ละบุคคลอีกด้วยครับ และยังไม่หมดเพียงเท่านี้ ร้าน ห้า พรปรารถนาของเรา มีโปรโมชั่นพิเศษต้อนรับปีใหม่ เพียงแค่คุณซื้อลูกแก้วสารพัดนึกวันนี้ สลักชื่อลงบนลูกแก้วฟรีแบบปังๆกันอีกด้วย แต่ต้องบอกกันนิดนึงว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะ และต้องขอขอบคุณลูกค้าที่น่ารักจากประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยนะครับ ที่มาอุดหนุนกับร้านของเรา พิกัดร้าน ห้า พรปรารถนาตั้งอยู่ที่ The Platinum Fashion Mall ชั้น หก โซน สอง และอย่าลืมมามูกันเยอะๆนะครับ